ดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเต้นวิบวับก็คือต่อต่อกันไปนะคะ เพลงแรกก็จะเป็นใจสีเพเพลงที่สองก็จะเป็น
ได้ ค่ะ ก็ได้ เสื้อออกแบบ
เอ่อละทงนะคะ เพลงที่สามก็จะเป็นวิบวับเพลงนี้นะคะ เพลงที่สาม <laughs> โอเคนะคะเราก็จะไปเต้นเพลงวิบวับกันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะเปิดเพลงก่อน
แต่แผ่นเดียวเหมือนกันนะ
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. เพลงผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit. Man, she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man, she loves my drip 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 drip. She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck your bitch. I take her on a trip. I buy expensive shit. She told me told me she อยากเป็นกิ๊ก มึงรู้อยู่แล้วนะว่ากูนั้นมีอะไร แต่พอคนถามนะกูบอกว่าไม่เท่าไร มึงลองมองดิสร้อยทองเป็นกองดิ แหวนเพชรนาฬิกากูไม่ได้ยืมใครผู้หญิงก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ ทีแรกก็มาจับ และก็อยากสักสามทีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยกูแค่อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายอยู่กับพี่ไม่เลววิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit. Man, she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man, she loves my drip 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 drip. She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck your bitch. I take her on a trip.